ปลาบ่ได้ขึ้นพี่น้อง เงียบอยู่ครับ
หนึ่งแล้ว โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่
ไกลไกลไกล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ้นปลาน้ำกันครับผมวันนี้โอ้โหพี่น้อง
ดูของบาดาล
อยู่ฟังคนละฟังครับประดาครับพี่น้องแม่ น้ำขึ้นหลายครับผม
ลองดู
ครับเอา8 ศอก 2 เส้น20ลงครับเดี๋ยวพอกันพี่น้องดูน้ำกันครับผม
2 เซนครึ่ง
2 เส้นเคินครับผม ซึ่งตรงร่วงแซ่น้ำพี่น้องมาตอนแรกว่าสิบ่แซ่นะ
แถวนั้นก็พอ โอ้มาแล้ว
จะเลอะหลายครับน้องเลย
ชอบสายน้ำ
ลงนู่นเลยใช่ไหม
น้ำนี่
เกรงใจเกรงใจ โอ้โดนแล้ว
เกิดแล้ว2 ตัวพี่น้องใหญ่ลงมาข้างไต่ครับผม เครื่องมันก็ ติดทีละตัว2 ตัวลองมาเบิ่งหม่องดู
ขายเฟซมึงเลยเขจะได้จังมึงอ่ะ
<laughs>
ว่างซ้ำว่าว่างสองขาพี่น้องเลย
น้ำแรงมากมาแล้ว นี่
น้ำมันแห้งครับผม
อย่างออกเนาะ
หาบ้างพี่น้องมันทีมันทีจากของนะ
พี่จ๋ายกติดหมอ
ติดดีของยายดาน ติดดีอยู่ดึงดึงดึง
น้ำพัดอย่างแรงครับ
มาแล้วเอ้า3
น้องกับมาคือกันพี่น้องเอ้ย แต่สู่ทางผุนบ่ได้
โอ้ยบอกว่าเก๋มันเองแบบได้เป็นถุงเลยแต่มันออกหมด
<laughs> ตัวมันเล็กเอง
เออจะเก็บไปใส่เกลือมา
ไปทอดครับผม
หวานโคตรกาเลยเขาฮักเหลือโลละ2 บาทเลยกา
อ๋อ
ไปนะตอนหมายอ่ะ โอ้น้ำหมาใหญ่เลย ก็แค่เสาะยืนไม่มีน้ำหรอก
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะบอกแล้วนะเรา
หามันขึ้นเรื่อยๆฮะ
ตัวก็ไม่โต
เก็บไปพี่น้อง แต่ละโตก็ยังดี
อืม ปรับเลยบวนมา
ปลาตัวเล็ก ปลาลงให้ขาโดนเราหูหมดเลยน่ะ
นี่ขาไหนเกา
ปลาตรงเรือน่ะโอ้ยนั่นงกขวดตะคืนทุ่มมืดน่ะ
เอ้าไปเค
หาพุทธตายปลาเนี่ยไปไม่หมดเลยหรอก
ไป
ปลาจระเข้
เท่
ปลาสาบทุง อุ้ยไปเลย
ก็ไม่ได้ตุนเขาคัน
โดดไป
อืม
เดี๋ยวจะขาตายเดี๋ยวรถมา เดี๋ยวตาฐานอะไรมา
โอ้ยร่วง
ไปแปะพี่น้อง
เอาร่วงหมด
เลาะไม่เรื่อยพี่น้อง มันยกแถวบ้านครับเนี่ย น้ำมันก็มากันไหลบึมๆนี่พี่น้องเลย แต่ปลามันไม่ได้ขึ้นนะครับผม ไปแปะ
หลุดเลย ไม่อยู่หรอก
ดึงเอาไปพี่น้องเลย
ตุ่มหมด
นี่มันสองเส้นเพลิงพี่น้องเนี่ย ปลาบุญเหนียว ว่าเสียบ หุ่นมันก็ติดอยู่พี่น้องทีละโตใช่นะครับทีละโตสองโต เลยว่าน้ำมันไหลกันเลยล่องมาเบิ่งครับ เงียบก็อยู่หุ่นอยู่บ่นี่ยังโมโห
ปลาปากอ่าง ตุ้ม
โอ้ยเงียบครับ
โอ้โห
แปลกพี่น้อง โอ้เขาก็ได้หลายแล้วตกปลาเนี่ย
เออ โอ้ติดเป็นพวงเลยไหม อุ้ยไปแล้ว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 โอ้โห
โอ้ลงมายังไงล่ะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มาเด้อขวัญเอ้ย
กำลังขึ้นมาบ่ ก่อนเอ้ยบ่เฮิร์ต <laughs>
โอ้
ไปแต่ตัวหนึ่งเนี่ย
เจ็บตัวพี่น้อง เต็มยงมากมือนี่ละเนี่ย อุ้มมีหลายๆก็มู โดดไปตัวนึงว่าหันเนี่ย
เออ
เป็นตัวไปแปลกว่าได้ดีพี่น้อง
เขาได้เป็นพุ่มๆนี่ไปต่อ โอ้น้ำมันแรงตรงไม่ได้
แรงครับ
แม่น้ำมันเพิ่งมาด้วย
ปลาบ่นี่ขึ้นพี่น้อง เงียบอยู่ครับ
หนึ่งแล้ว โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่
ไกลไกลไกล ระวังระวัง
โอ้หลงมาอีกทีครับ
เฮ้ยระวังหักระวังหักระวังหัก <laughs> จะไว้จะไว้ โอ้ยจะไว้จะไว้เอ้ยเอ้ยบีบไว้ วางยาววางยาว
หลงไม่ดีครับ
ซุกเข้าไปซุกเข้าไป
โอ้หนักเลย
ทางไว้ทางนั้นนี่
โอ้
เห็นยอยวบแล้วว่าเออระวังระวัง ซุกเข้าไปอีกเออนั่น
เอา
<laughs> เห็นยอยวบแล้วว่า คิดว่าเป็นป่าเอิญ
เพิ่งได้ครับเนี่ย ข้างล่างครับ เงียบกริบเลยครับ ยังเลยฮะ เลาะมาได้ปลาไม่ถึงโลอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ ครับผม
รูดปากไว้
โอ้
เห็นยอยวบแล้ว <laughs>
เอา
อีกบ่
บ่วนหลายเที่ยแล้วพี่น้องสองสามมื้อแต่ผมมานะ
มันงับหลายทีแล้ว
มาเจอก่อน
มันงับ หมายบ่เอา
ตัวเดียวนี่ละ
นี่ปลาสร้อยปลาสร้อย สร้อยเริ่มมาแล้วปลาสร้อยเริ่มมาแล้ว มันอาจจะมีคู่มันบ้าง
ไม่ว่าปลาสอย
ปึ๊บมาแล้วปลาตะเพียน
เรียนพี่น้องเลย แต่รู้ว่าปลามันสิขึ้นไม่ได้ขึ้นบ่ขึ้นเลยพี่น้องมันเงียบไปเรื่อยมันเนี่ยปลา
ปลามันรู้ฝนหรือไม่รู้อะ
ไปย่างซ้ายมันก็ติดหม่องติดมันก็ติดอยู่พี่น้องแต่หม่องบ่ติดก็เงียบเลยครับคือในคลิปนั่นล่ะ ทางไกลบ่เป็นตามาครับช่วงนี้ย่างซ้าย ติดเป็นหม่องๆ เลาะมาเรื่อย
คืออีกดิคือ
เนาะ
มีปลาเหรอ
เบิ่งปลาสอยพี่น้องสิมาอยู่บ่นี่
ต้องลุกก่อนถึงจะเห็นอยู่ ไปทางนู้นน่ะ โอ้ยมาแล้ว
น้อย ปลายังก็เอาพี่น้องนี่ขอให้มันติดครับมื้อนี้ เลือกปลาบ่ได้แล้วครับ ไปแปะพี่น้องก็ดีดีพุ่นน่ะเพื่อนพุ่นนะ
เออนูนเราตกเบ็ด หลายๆอยู่ได้หรอ ลุงเราไม่เห็นมาตกเนาะ
ฮะ
ลุงเราไม่เห็นมาตก
บ่ตกแล้ว เออมาแต่เช้าบ่ฮู้มันบ่ายแล้ว
เออ
มันตามหาฝูงปลาสร้อยก็บ่ฮู้
ฮะ มาแล้วมาแล้ว ปลาสร้อยปลาสร้อย นู่นหัวเสียบนู่นตัวนึง ไก่ใช่ละ อยู่แล้ว
เสียบ
โอ้เสียบขึ้นไปเอ้าล่วงเลย
เสียบหน้าเสียบหลังอยู่พี่น้องเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวไหม
มันรุ่นนี้ยังม่วนพี่น้อง
โอ้ ตะเพียนทอง
เวียนท้อง หรือหมองเอิ้นอิหยังบ่พี่น้อง
ปลาเลนไฟ
ปลาเวียนไฟ
อ่าฮะ
นี่พี่น้อง
ปลาเลนไฟ
ปลาเวียนไฟ ตะเพียนทอง
ดึกแล้วดึกแล้ว ขึ้น
นี่ตะเพียนทองอันนี้มันเป็นตะเพียนทองเนาะตะเพียนขาว มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
อะไรฝนอ่ะโอ้ยฝนมาแล้วพ่อ
ฝนมาแล้วพี่น้องปลาสิมาบ่
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ผลงานมื้อนี้ครับผม มาได้หน่อยก็บ่ได้มันก็พอได้อยู่เด้อล่ะ
<laughs>
2-3 โลพี่น้องเอ้ยหรือสิเกินก็บ่ฮู้ครับโอ้ยฟุกจังไดพี่น้องเอ้ย
มือยังเป็นอยู่เลย อุ้ย
โลกลัวอยู่พี่น้อง
พระเอกของงาน
ฟุกขนาดครับปลาครับ พอได้พี่น้องตัว2ตัวคือในคลิปแหละครับบางทีมันก็ อยากมาเบิ่งแถวบ้านน่ะมันไหลนะครับผม มาก็ บ่ค่อยติดปานใดฝนก็ตกแล้วพี่น้องนี่ ฝนรินครับมาฮอดบ้านพอดีพี่น้องก็เปียกย่อยๆมาเรื่อยๆแล้วมาฮอดบ้านครับแห้งขึ้นแห้งขึ้นใครอยู่ครับฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม